สวัสดีครับ มาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand วันนี้มาดูมันนี่ ยายสร้อยเลี้ยงมันนี่นะครับ ดู มันนี่กินนมยายสร้อย <laughs> ดูความน่ารักของมันนี่นะครับ ดู มีเสียงดูด มีเสียงด้วย <laughs> มันจะมีไหมลูก ฮะ ยายสร้อย ยายสร้อยใจดีมากนะครับแม่ดู อุ้ย มีนมไหมหลาน นมมีน้ำไหมหลาน <laughs> ดูนะครับ อารมณ์ดีนะ เมื่อเห็นมันนี่กินนมแล้วแม่ มาดูแม่มากมี มากมีก็จะหิวเหมือนกันนะ มากมีหิวป่ะลูก แต่ขำมันนี่นะ ดูนะครับแม่ กินแบบจริงจังมาก อุ้ย มีบ่นด้วย มีบ่นยายสร้อยด้วย น้ำนมไปไหนยาย อุ้ย ยายสร้อยมีลูกนะครับ จริงๆแล้วนะ <laughs> มันนี่คือลูกยายสร้อย เหมือนกันมากนะแม่ ดี โอ้ <laughs> เอามานี่อีกข้างหนึ่งลูก อีกข้างหนึ่ง ข้างนี้ไม่มี อีกข้างหนึ่ง <laughs> ดูสายตานางไงแม่ ลิ้นดู เออ กิน กินดีๆ ดูสายตา ดูมอง ดูมันนี่มอง ไหนเป็นไงลูก น้ำนมไม่ออกบ่ อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง เอาอีกข้างหนึ่งเลย อุ้ย บ่น มีบ่น เฮ้ย ลองอีกครั้ง ยังไม่ละความพยายามนะครับ เออ ยังไม่ละความพยายาม เอ๊ะ ลิ้น เดี๋ยวแม่โบบอกว่าอุ้ย แม่อยู่นี่ลูก ถึงกับนั่งงงเลยนะแม่โบ อู้ ข่อยงงน้ำลูกข่อยเด้ ไปกิน จะไปขอป้าทับทิมกินอีกบ่ ป้าตัวไหน ดูมันนี่นะแม่เด้อ อุ้ย อุ้ยเจอแม่แล้ว โอ้ยกินกับแม่ดีกว่า อุ้ยไม่ยอมเข้าบ้านด้วยนะแม่ อุ้ย ความจริงคือหิวนมนะครับแต่ว่าไม่อยากเข้าบ้าน กลัวโดนปิดประตู กลัวโดนขังไว้กับแม่แล้ว คือ จะกินข้างนอก คือไม่ยอมเข้าบ้าน ดู กินก่อนลูกกินก่อน เดี๋ยวเข้าบ้านไป เอ๊ะทำอะไรนั่น เดี๋ยวลองดูอีกข้างนึง เดี๋ยวลองดูนมยายสร้อยอีกข้างนึง เอา ลูกสาวยายสร้อยแบบ เดี๋ยว แล้วหนูจะบ่นทำไมยายสร้อยไม่มี โอ้ยเนาะยายสร้อยไม่มีนมให้หนูกินหรอก กินกับแม่หนูไป มันเป็นยังไงไหนลองเล่าความรู้สึกมาดูสิ กูพ่อปิดประตูไว้ป่ะ หลังจากไม่ได้ออกมา กี่วันนะมันนี่นะ กี่วันนะ <laughs> พี่พ่อไม่ต้องมาพูดกับหนูเลย พ่อไม่ให้หนูออกมาเล่น หลังจากไม่ได้ออกมาเล่น2 วันนะครับ2 วันบอกมานี่ใช่ไหม วันนี้ก็เลย จัดใหญ่เลยนะครับ อู้ฝุ่น พี่มังมี พี่มีนั่งได้น่ารักมาก คือวิธีการพระไอ้ล่อน้องให้ไปเล่นด้วยนะครับ อุ้ยนอนดีกว่าเอ้ย มานี่หนูพี่เขานอนแล้วนุ่นเห็นไหมน่ะ เฮ้ยเฮ้ย จะเอาเชือกไปเล่น ไป ไปเลย ไป ดู เอ๊ะเนาะ เฮ้ทั้งพี่ทั้งน้องเลยบัดนี้ฮะ มามีไป ไป ไปเย้ เอาช่วยแม่ดูลากผมไปแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเอ๊ะ เอาอีกแล้วหาแต่แนวเล่นนะพันกัน เออ พามีปะ เดี๋ยวทางนี้ เอาเออนั่นดิว่าอะไรตัวว่าอะไรตัว อะไรตัว โอ้เนาะ เดี๋ยวจะบอกยายกับตาว่าเด็กๆเล่นสแลม ชอบมากเลยนะครับดู เด็กๆประท้วงใหญ่เลย มามามาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว มีบ้าง มีปลาเลย ปลาเลย ปลาเลย <laughs> เยี่ยวลากไปไหน มามีเตะ โดนน้องมามีโดนน้อง นี่ ใครก็ได้ ใครก็ได้ช่วยที โอ้ หาแต่ของเล่นนะครับ เดี๋ยวเอาออกก่อนนะครับแม่ ยังไม่ล้มเลิกความพยายามนะครับจะมากินนมป้าทับทิมอีก โอ้มันนี่เอ้ยแม่เจ้าของก็ไปกินลูกฮะ ทับทิมก็ใจดีนะแม่ ป้าสิว่าโอ้หลานเอ้ยป้าบ่มีนมให้กินดอกไปกินแม่สุไป นี่นะ ความพยายามสูงมากทำมันนี่ เอ ดูนะครับ ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวจะเข้าคอกไหมครับผม เดี๋ยวจะเข้าบ้านไปกินนมแม่ไหม <laughs> ลองดูยายสร้อยอีกสักครั้งสิ มีไหม <laughs> ยายสร้อยตก ยายสร้อยตกใจ ยายสร้อยตกใจ ความพยายามสูงมาก นั่น ยายสร้อยว่าบ่มี กินนมแม่สูไป <laughs> เอาดู ดู มันไปเกะกะอะไรเนี่ยเชือกนั่นฮะ เออ ไม่ยอมกินนมนะ ไม่ยอมไปกินนมแม่ เอ้ย ในที่สุดก็ มากินนมแล้วนะครับ จะปิดประตูก่อน โอ้ อ่ะ อร่อยไหม นี่แหละ <laughs> กินไปเลยลูก เอ นะครับแม่ๆ นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ